ครอบครัวบันเทิงครับท่านผู้ชมฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จ จอยติดใจในวันศุกร์
มาแทนพี่โอภักจิราเพราะว่า
ของมาเอก
ขอ
เขาติดภารกิจกับสามีค่ะ
ไม่หรอกผมรู้
ฮะ
แต่
ว่าแอบ
ติด
เช้าเลยเหรอลูก
ติดภารกิจอะไรกับสามีจอยพูดดิโอเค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 เ
ภารกิจที่ฮ่องกงค่ะธุระธุระค่ะ
อ่
ไปพบใครบาง
ข้าใจเข้าใจ
า
คนหรือเปล่าที่ฮ่องกงตอนนี้
เดี๋ยวนี้ฮิต
อุ๊ยเขา
กำลังฮิต
เหลือเกิน
คงไม่เกี่ยวมั้งคะสองคนนี้หรือยังไง
นั่นน่ะสิฮะ ไม่รู้ตอนนี้ถ้าดูไบบรูไนฮ่องกงผมคิดไปเรื่องนั้นหมดอ่ะ
โอ้อย่างนี้ไปไปไม่ได้เลยนะฮ่องกงเขาเซลล์อยู่นะคะช่วงนี้
อ่า
อ๋อเหรอ
เอาเซลล์อยู่เหรอ
จริงเปล่า
ใช่กรกฎาคมนี่คือเขาเซลล์ค่ะ
ก็กรกฎาไงต้นกรกฎา
ถึงถึงเมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่
คนก็จะไปช้อปปิ้งกันถึงสิ้น
ฮะ
อ่ะโทรไปบอกเลยนัด
เดือน
คุณจะรู้ไปทำไม
คิวกันว่านุช นุชว่างไหมจ้าโทรบอกพี่หนุ่ยอะค่ะ
โอ้โห
โอ้ยนี่พูดกันอย่างนี้เลยเหรอ
มือจัดหนักเลย
เอ้ากลัวอะไรล่ะ
น้อง
เอาจอย
อ่ะเข้าข่าวเลยไหมคะ
รู้จักนุชไหม
ขึ้นกันไปหมด
หรือว่ายังไงคือใครอะคะ
เอางั้นภาพนุชขึ้น
จุจุจุของพี่หนุ่ย
จริงเหรอ อุ๊ยอกหักแล้วเนี่ย
โอ้
โอ้ย มีแฟนแล้วด้วยอะ
น้อง
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
น้องเขาก็
อกหัก
ให้วัน
พูดให้
เลย
วัน
พี่ยิ้มไป
อะ
ศุกร์เพิ่งมีข่าวเนี่ยใช่ไหม
งั้นน่ะ
เออเพื่อนค่ะนั่นเพื่อน
เพิ่งมีภาพไม่ดูเนี่ย
อ้าวเขาก็
เพื่อนเราเพื่อน
อ่านั่นเพื่อน
นี่ถ้าไม่ถ้าไม่ติดว่ามีพี่หนุ่ยนะเพื่อนคนนั้นเขาส่งหวังไปละแต่พอดีมีพี่หนุ่ยอยู่เพื่อนคนนั้นเขาเลยรอไป
เออ ค่ะ
ยุ่งละ
ตายแน่นอน
ขวัญ
สามปีต้องรอ
ขวัญ
ตายแน่นอน
ต่อไปอีก
เอาพี่หนุ่ยถึงตายงานนี้
โอ้พูดเล่นนะคะ
เอา มาว่ากันเรื่องอินเทรนเลย
อ่ะ เรื่องแรกต่อเนื่องจากคุณสรยุทธ์เลยฟังมาเมื่อเช้านะคะเกี่ยวกับการทำบัตรประชาชนเด็กก็
อืม
อืม
มีนักแสดงเด็กค่ะไปทำบัตรประชาชนมาแล้วด้วยสองคน
อืม
อ๋อ
คนแรกเลยค่ะน้องฟลุตนะคะอายุสิบเอ็ดขวบค่ะเขาบอกว่าตื่นเต้นมากไปกันทั้งครอบครัวเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่น้องชายค่ะก็ทำทุกอย่างเหมือนกับผู้ใหญ่เลยค่ะก็จะมีเป็นแบบถ่ายรูปสแกนลายนิ้วมือแล้วก็เซ็นชื่อนี่มีวัดส่วนสูงถ่ายรูปอย่างนี้ค่ะ
นิ่งไหมนิ่งไหม
นิ่งนะ
จริงไหม
ร้อยสามสิบแปดร้อย
ร้อยสี่
สี่
สี่สิบ
สิบประมาณนี้
สิบน่ะ
อื
ค่ะ
คุณรู้ป่ะ
ฮะ
ม
ตอนที่ถ่ายรูปทำบัตรประชาชนเนี่ยมันเครียดมาก
น่ารักมากเลย
ทำไมคะ
ทำไมคะ
ทำไมตอน มันเครียดว่าตอนถ่ายแบบมันต้องนิ่งๆไงแล้วทำหน้าเฉยๆอ่ะห้ามยิ้มเห็นฟันด้วยใช่ป่ะ
อ่ายิ้มได้แต่ห้ามเห็นฟัน
แต่เดี๋ยวนี้เขาก็ยิ้มได้นิดๆนะ
จอยเครียดป่ะ
ฮะ
คะ
เดี๋ยวนี้ง่ายขึ้นกว่าสมัยก่อน
โอ้ยตอนพี่เครียดมาก
เฮ้ย
ทำไมกลัวไม่หล่ออย่างเงี้ยเหรอคะ
คุณจะมาคิดอะไรนี่นี่เขาพูดถึงเด็กสิบสี่ไม่ใช่เด็กคนสี่สิบสี่
ตอนต้น
เออ
ที่มีข่าวตอนต้นอะที่เด็กไปทำบัตรอะเด็กยุกยิกอะให้
เครียดเครียด
เออเด็กยุกยิกใช
ให้อยู่นิ่งๆอะเออมันเครียด
อ๋อเพราะถ้าเด็กเล็กๆมากว่าเหมือนเจ็ดขวบเนี้ยเขาก็ยัง
่
เจ็ดขวบมายุ่ง
ซนอยู่อะไรอย่าง
เขาจะอยากรู้
แต่
เงี้ยแต่นี่เขาโตหน่อย
ว่าอะไรมันคือ
แต่
นี่
อะไร
นี่โอ้โหรับผิดชอบจะตายน้องฟลุตใช่ไหม
ใช่ค่ะเล่น
อืม
มีอีกมีหลายคนนี่เหรอ
ละคร ก็มีอีกหนึ่งคนค่ะน้องมินนะคะก็เป็นนักร้องจากค่าย อาร์ เอส ค่ะสิบสองขวบสิบสองขวบค่ะกับเจ้าของเพลง Connect นะคะอันนี้ก็ไปกับคุณแม่ค่ะที่เขตจตุจักรค่ะ
แต่นี่โตนะ
อันนี้น้องยืนตรงแนวเลยนะ
น้องหล่อมากเลยอ่ะเป็นเทรนแบบเกาหลี
น้องลืมตาหน่อยสิ เขาห้ามหลับตานะทำบัตรอ่ะ
น้องเขาเทรนเกาหลีค่ะเอาเป็นว่าเราไปฟังเสียงของเด็กๆดีกว่าค่ะ
อ่าเชิญฮะเชิญฮะ
ก็ดีใจครับ ได้มีบัตรเป็นของตัวเอง ส่วนใหญ่จะเห็นแต่ของพ่อของแม่นะครับ แต่มาเห็นรูปตัวเองนี่ก็ดีครับ ก็ไว้เวลาเราไปทำอะไรครับเบิกเงินก็ได้ครับ หรือว่าไปทำอะไรที่สำคัญสำคัญ เวลาที่เขาต้องใช้ครับ
ตื่นเต้นเหมือนกันครับเพราะว่าวันวันนี้นะคะเป็นวันแรกที่มินได้มาทำบัตรประชาชนของตัวเองครับก็อยากเหมือนกันครับเพราะว่าคนอื่นจะได้รู้ด้วยว่าแบบมันแสดงเป็นหลักฐานว่าเราคือเราเป็นเรามีตัวตนนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่น้องเกาหลีมากเลยนะคะน้องมีนหล่อเพลง
นี่ฮะ หล่อเกาหลีนะ คือเกาหลีเนี่ยจะต้องดูหล่อแบบสวยๆ
ใช่หน้าหวานหว
อืมหน้าหวาน
แบบผมผม
าน
หวาน
เป๋ๆปัดๆด้วยป่ะ
เออ
แบบโกตีทำอ่ะ
โอ้โห
เกาหลี
เกาหลี
กล้าเอาโค้กไปเทียบ
คนละแนวนะคะ
คุณจอยทำบัตรยัง
ฮะทำมาหลายรอบแล้วคะ
นี่บัตรรุ่นหนึ่งเขาใช้กฎหมายเก่าหกปี
ไม่หายค่ะ
หาย
เลยได้ทำมาหลายรอบแล้ว
อืม
อ๋อ
ในนี้มีใครกล้าโชว์บัตรประชาชนมั้ย
ทำไมคะ
ไม่
นี่ของน้องสวยนะที่เพิ่งไปทำมา
ไม่ ของพี่ก็หายเหมือนกัน
อ๋อ
ไม่ดีเลยภาพ
ด้วย
ไม่สวยใช่ไหมคะ
พี่ยุทธอะค่ะ
งวงเงียค่ะตอนถ่าย
ต้องดูบัตรของพี่ยุทธค่ะ
ทำไมหล่อหรือว่าอะไรคะ
หล่อไหมคะ
ยิ้มเลย
จริงเหรอยิ้มอย่างนี้ได้เลยเหรอคะ
ดีเลย
เฮ้ย
โอ้
แต่ห้ามฟัน
ย
เอามาเปล่า
เนี่ยเหรอคะ
น่ารักแล้วเนี่ย
เอามาเปล่า
มี
เอามาดูดิ
เอามาดูหน่อยให้มาดู
ข้ามไปข่าวอื่น
เอามาเอามาดูด้วย
ไปดูข่าวต่อไป
อ่ะ ค่ะต่อไปนะคะต้องขอแสดงความยินดีกับพี่แอนทองประสมค่ะเพราะว่ารายการ English on Tour ครบรอบ ห้า ปีแล้วนะคะเขาก็เลยพาแฟนคลับค่ะแล้วก็ดารานะคะคุณฝันดีค่ะคุณอาร์ตพศุตม์แล้วก็พี่นีน่านะคะไปจัดรายการกันที่สวนสัตว์เขาเขียวค่ะนี่ก็จะเป็นเทปพิเศษเลยนะคะกับแฟนคลับค่ะก็เนี่ยพี่แอนทองประสมก็จะยืนคุมทุกอย่างด้วยตัวเองเลยนะคะหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะทำรายการมาหลายรายการแล้วจะเป็นผู้จัดละครหรือเปล่า
อืม
อื
เพราะว่าเห็นอยู่ในกองเกมรักเกมร้ายอยู่บ่อยๆค่ะ
ม
อืม
นี่ไปฟังจากพี่แอนเลยค่ะว่าตกลงจะเป็นผู้จัดละครหรือเปล่า
อืม
ยังค่ะตอนนี้ยังเลยค่ะที่ที่ผ่านมาอาจจะเป็นเพราะเห็นแอนไปเที่ยวกองเกมร้ายก็คนก็เลยตั้งประเด็นขึ้นมาว่าเออจะเป็นผู้จัดละครหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะตอนนี้ยังเลยเพราะว่ายังยุ่งมากเล่นเองก็เหนื่อยแล้วแล้วก็บวกกับดูแลรายการเราด้วยอะไรเงี้ยค่ะเพราะแอนทำคนเดียวแอนไม่ได้มีคนแบบช่วยอะไรเยอะแยะอะไรเงี้ยนั้นก็กินเวลาแอนไปพอสมควรแต่ก็เป็นงานหนึ่งที่แอนสนใจแต่ว่าตอบไม่ได้เนี่ยอนาคตต้องว่ากันอีกทีมันอยู่ที่ความสามารถเราด้วยและโอกาสด้วยว่าเราจะได้หรือเปล่าค่ะ
อื
นี่นี่
ม
ยังไม่เป็นผู้จัดแต่ว่านี่จัดรายการภาษาอังกฤษดังนะ
ค่ะ ดังค่ะตอนนี้
แป๊บๆนะห้าปีนะคะ
ใช่ค่ะมีสามรายการแล้วเพราะว่ากำลังจะมีรายการใหม่ด้วยค่ะแต่ว่าละครต้องต้องรอลุ้นกันเดี๋ยวเชื่อว่าพี่แอนทำได้อยู่แล้วค่ะ
อืม
แต่มาดได้เลยนะได้เลยมาดแบบออกแนวเจ้ๆหน่อยอ่ะ
ใช่ค่ะ ว้าย
เอ้า
เลยอ่ะ
อันนี้ชมหรือเปล่าคะ
คือแบบที่ชมอันนี้ชมคือแบบผู้นำอะไรเงี้ยนะ
คุณไปบอกว่าเป็น
อ๋อเขาแบบ
เอาอยู่
เจที่คุณชมอ่ะ
คุม
ดูมีบารมี
อ่าใช่ใช่ต้องพูด
ใช่เท่เท่แบบนี้
เจเจพูดไม่ได้
อย่างนี้ค่ะ
เหมือนเหมือนน้องไม่มีผิดเลย
ฟังเข้าหู
โอ้
ดีมาก
เจ๊เจ๊
นุชผู้ชายคนนี้ดีนะนุช
อ่ะ
โอ้โห
ผู้ชายคนนี้ดี
มาถึงข่าวของน้องไบร์ทบ้าง
อ่ะ
ค่ะ
ของหนูเหรอคะ
ละครใช่ไหมคะ
ใช่
ต้องบอกว่ากระแสดังมากๆเลยตั้งแต่ยังไม่เริ่มผลิตเลยนะคะกับละครเรื่องธรณีนี่มีใครครองค่ะเพราะว่าเขาจะจับพระเอกพระนางคู่ขวัญนี่คุณณเดชน์แล้วก็ยาย่า
อ๋อ น้องชอบทั้งสองคนเลย
ใช่แล้วน่ารักมากๆ
น้องยาย่าก็
น้องชอบ
เลย
สวย
คนเดียวก็พอ
พี่รู้
ณเดชน์ก็หล่อ
ยาย่าก็น่ารักนะ
พี่อะชอบยาย่าพูดกันไปตรงๆเลย
อ๋อ นี่แหละค่ะเขาก็เลยเหมือนแบบว่าเป็นกระแสว่าหลายๆคนก็อยากจะให้ทำหรือว่าบางคนก็บอกว่าเป็นละครในดวงใจก็ไม่อยากให้ทำค่ะว่าเป็นละครรีเมคนะคะของ
อืม
พี่แหม่มทิติมาแห่งค่าย No Problem ค่ะก็
อืมทิติมาสังฆพิทักษ์นี่แหละ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ได้ขนนักแสดงและผู้กำกับจากดวงใจอัคนีค่ะที่หลายๆคนชื่นชอบนะคะก็จะมีป้าแจ๋วเป็นผู้กำกับค่ะมีคุณณเดชน์มีคุณยาย่าแล้วก็มีคุณกุ๊บกิ๊บด้วยหลายคนอาจจะชื่นชอบในบทของน้องมิ้ว
อืม
ค่ะ
ในดวงใจอัคนีค่ะน่ารัก
น่ารักนะ
นี่
นะนี่เลยก็จะเป็นนางเอกแบบโกโก้น่ารักน่ารักค่ะ ก็จริงๆละครเรื่องนี้เป็นละครที่พี่แหม่มเคยทำมาแล้วนะคะเมื่อปี สองห้าสี่หนึ่ง
อืม
ค่ะถ้าหลายๆคนจำได้ก็จะเป็นคุณแอนดริวกับคุณป๊อกปิยธิดา
อ่
อ๋
อันนี้คือมาทำ
า
อ
ใหม่จริงๆก็กดดันแหละแต่ว่าพออ่านแล้วก็มีความรู้สึกว่าบทเนี่ยมันเหมาะกับณเดชน์แล้วก็ยาย่ามากเดี๋ยวไปฟังป้าแจ๋วกับพี่แหม่มค่ะ
ก็คือก็คือจริงๆเอ่อตอนตอนที่คิดจะทำเรื่องนี้เรามีความรู้สึกว่าแหมมันกดดันนิดหน่อยเนาะเพราะพอพอพอคนในในอินเทอร์เน็ตอะไรเนี่ยรู้ว่าทำเนี่ยในพันทิปเนี่ยอะไรเนี่ยก็บอกว่าไม่อยากให้ทำเลยเป็นเรื่องในดวงใจของเขาแต่ประสบการณ์แบบนี้เคยมีมาแล้วหนหนึ่งตอนที่ทำวานิดาแบบเดียวกันเลย
อืมแต่กดดันกดดัน ค่ะ ใช่ใช่ ก็เห็นยาย่ากับณเดชน์ก็เลยมีความรู้สึกใช่แล้วเนี่ยสองคนเนี่ยคืออาทิตย์กับดารุณีก็เลยบอกป้าแจ๋วแล้วก็ถ้าถามว่ามั่นใจไหมพี่มั่นใจในตัวป้าแจ๋วค่ะ
จริงแล้วตอนนี้อยากบอกว่าไม่ต้องเข้าดู YouTube ไปดูเรื่องเก่าแล้ว เก็บใจไว้รอดูเรื่องใหม่ดีกว่า
ค่ะ
แล้วก็น่ารัก ถ้าอยากรู้เรื่องว่าเป็นยังไงอ่านนิยาย แล้วจะรู้ว่าเราอะพยายามเก็บข้อความเก็บ
ค่ะ
บรรยากาศทั้งหมดในนิยายเนี่ยมาไว้ในเรื่องใหม่เนี่ยอย่างครบถ้วน
ค่ะ
นี่มั่นใจได้
ใช่แต่ปัญหาของละครรีเมคคือคนชอบเปรียบเทียบนะคะคืออาจจะแบบมีภาพจำเก่าๆอยู่
อืม
ไม่แต่ว่ามันจริงๆแล้วมันต้องมีวิวัฒนาการการตีความที่แตกต่างออกไปใช่ไหมคุณเอกราช
ใช่ ค่ะ
ไม่งั้นจะดูทำไมอ่ะใช่
เออ
ใช่ไหม
ไหมคือมันต้องมีแบบมีอะไรใหม่ๆเข้ามาบ้าง
ค่ะก็ลืมของเก่าไปก่อนแล้วก็รอลุ้นแหมยาย่าณเดชน์นะคะ
คือบางคนดูคู่นี้ไม่รู้เรื่องเลย
<laughs> ดูเพลินอย่างนี้เหรอคะ
ดูไบร์ทอย่างงี้ไง
โอ้
เห็นณเดชน์เล่นนี่อึ้งถามเรื่องเป็นไงไม่รู้พี่ หรอ
อ๋อ
เออ
ก็ดีค่ะ
ตัดหางปล่อยวัดแล้ว
อ่าอันนี้เลยเป็นซีรีส์จอยชอบดูมากเลยอ่ะตัดหางปล่อยวัด
ไม่ได้ว่าเธอซีรีส์
นึกว่าจะตัดห่างน้องปล่อยวัด
วัดใจวัยมันครั้งที่สองนะคะก็จะเป็นกิจกรรมค่ะนำโดยคุณอเล็กซ์เลนเดลนะคะพี่บวยค่ะแล้วก็แก๊งเด็กวัดนะคะเขาก็พาไปทำกิจกรรมค่ะกับน้องๆที่โรงเรียนวัดทรงธรรมอำเภอพระประแดง
จำได้ไหมที่กรี๊ดกันจนอเล็กวิ่งหนีแทบไม่ทัน
อันนี้ก็ไม่แพ้กันค่ะพี่ยุทธเขาก็บอกว่าเด็กกรี๊ดกันแบบเยอะมากๆเลยนะคะแต่ว่าเป็นกิจกรรมที่เห็นไหม
อืม โอ้โหเด็ก
เสียงกรี๊ดแบบดังลั่นเลยอ่ะ
อืม
ผลตอบรับดีมากๆค่ะเขาไปทำกิจกรรมกันนะคะก็คือหล่อเทียนพรรษาค่ะเนื่องในโอกาสที่จะเข้าพรรษาในวันเสาร์ที่จะมาถึงนี้
อืม อืม อืมอืม
ก็แฟนคลับก็แบบตามกรี๊ดกันหนาแน่นค่ะยังไงก็สามารถที่จะติดตามได้นะคะกับซีรีส์ตัดหางปล่อยวัดทุกวันเสาร์เวลาบ่ายสามสิบห้าค่ะ
นี่ให้ความคำสอน
ใช่ แล้วก็สนุกด้วยนะคะทันสมัย
เป็นแฟน
เป็นแฟนซีรีส์เรื่องนี้ชอบน่ารัก
นี่ฮะ
อืม
เอ๊มีเพิ่งมีคอนเสิร์ตอะไรใช่ไหม
ของคุณบี้ค่ะ Love ไม่กลัวกลัวไม่ love
แอบไปมาป่ะ
ต้องทำมือด้วย
Love ไม่กลัว look like love เลย
พี่ จอย
ยังไงอ่ะ
ชอบ ก็คือโอ้โหคอนเสิร์ตเขาจัดเต็มมากค่ะขอบอกนะไม่ว่าจะเป็นฉากแสงสีเสียงการเต้นนี่คุณบี้แบบเต็มที่มาก
โอ้พี่บี้เต้นเต็มเลย
แต่มีภาพเด็ดมาให้ชมกันค่ะนี่ต้องดูเลย กับการแบบว่า โหนสลิงนี่
อ๋อว้าว
วาดลวดลายเต้นกลางอากาศนะคะกับเพลงเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษค่ะ
บินได้ด้วย
อืมซึ้งซึ้ง
เขาไม่ธรรมดานะเขาเปิดตัวด้วยการแบบโหนสลิงออกมาค่ะ
คือคุณบี้เนี่ยทุกเนื้อร้องเนี่ยแกมีการขยับร่างกายหมดเต้นหมด
สามารถเต้นได้ เดี๋ยวก่อนพี่หนุ่ยขำฟังพี่
ขนาดเพลงช้าก็ยังเต้นเลย
พี่ขำ
หนุ่ยขำอะไรอ่ะ
คุณบี้ใช้ใช้สลิงใช่ไหมถ้าเป็นยุทธนี่ต้องใช้เครนยก
เออจริง
นี่อันนี้อันนี้ขอให้ดูอันนี้เต้นแบบฉีกเสื้อโชว์ซิกแพคอ่ะหุ่นดีมาก
เออจริง อึ้งไปเลย
โอ้ยตายเลย
ดู
ไปเจอคอนเสิร์ตอย่างนี้ผมตายแน่คนจะเปรียบเทียบไง
อ๋อ เรากล้าโชว์ไหมคะอย่างนี้
บี้ยุทธอย่างนี้ใช่
ไม่กล้า
ซิกแพค
ไหมคะบี้ยุทธ
นี่แต่อันนี้ขอให้จับตาดูให้ดีๆค่ะกับเพลง I Need Somebody นะคะแดนเซอร์จะค่อยๆแบบลูบมือลงมานี่
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย แต่ละตัวงอทำไม
เอ อ ถ้าคว้าไม่ทันนี่นึกไม่ออกเลยว่าจะเป็นยังไงอ่ะ
จับภาพผมทำไมจับจอย เอาใหม่สิตะกี้
คือแบบว่าอยากเป็นแดนเซอร์อ่ะ
เอา
อันนั้นคือแดนเซอร์
เอา
ดูดิ
แดนเซอร์อยู่โอ
แบบว่าคนกรี๊ดทั้งคอพี่ขวัญ
ตอนหนุ่มๆตอนหนุ่มๆพี่หนุ่ยเต้นมาก่อนนะคะ
อย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
เต้นเต้นสู้พี่หนุ่ยได้
แต่กลัวเดี๋ยวพี่หนุ่ยมีคว้ามือนะ
ไหนพี่เต้นแดนเต้นท่าแดนเซอร์
ไม่ถ้าเป็น
อันนี้อันนี้นี่
นี่ใคร
พี่หนุ่ย
แขกรับเชิญพี่นก
แขกรับเชิญ
อ๋อ
สินใจค่ะ
อุ้ยพี่นกเห
โอ้โห
ฝากเลี้ยงคือพี่นกแบบเต้นเต็มที่มากอ่ะ
รอโห
อืม
แล้วก็มีคุณรัดเกล้านะคะมีรุ่นเล็กก็จะมีคุณโออนุชิตคุณโตโน่คุณแกรนเดอะสตาร์
โอ้โหคุณสินใจ ไม่น่าเชื่อ
อืม
นี่ไม่น่าเชื่อจริงๆอ่ะ
ฝากเลี้ยงอ่ะ
อ๋อนี่คุณโตโน
เต้นแบบ
่
ใช่อ่ะอันนี้มีคุณแกรนด้วยแต่
แต่เขาบอกว่าเด็กสมัยนี้บางทีชอบดูเกาหลีนะ
ใช่ค่ะแต่เราก็ปรับเนาะให้แบบ ดูน่าดูแต่จริงๆดูพี่นกเต้นไม่แพ้กับน้องๆเลยนะคะเต็มที่มาก
โอ้โห โอ้โห โอ้โหเป๊ะมาก
นี่โห
อ่ะ ดูดิพี่นกอ่ะ
ดูแลตัวเองดีไงนะคะออก
แกมี
ใช่ค่ะ
กำลัง
ออกซิเจนซ่อนอยู่ข้างหลังหรือเปล่า
ไม่พี่นกเขาฟิตซ้อมมาอย่างดีค่ะหลายเดือนค่ะ
โอ้โหดูเนี่ยคุณเอกราช
โอ้ ย ผิวผิว
บิยอนเซ่หรือเปล่า
คุณเอกราช ดูนี่ฮะ
โอ้โห
นี่ไฮไลท์เลยนะเนี่ย
อืม
อือหือ
สุดยอดอะพี่นกอะ
จอยทำได้ไหม
ได
ฝาก้เราทำพร้อมกันไหมคะ
เอาเลยจอยอยากให้เขาท
ไว้พี่จัดคอนเสิร์ต
จริงเหรอคะจะมีคนดูไหมอะ
พี่จัดคอนเสิร์ตของคนอื่นพี่เป็นผู้จัด
ถ้าเราเต้น อ๋อแต่เราไปเต้นด้วยกันไหมคะ
เช่นอย่างพี่พี่อาจจะจัด Innocent อย่างเงี้ย
อืม
โอ้โห
เข้ากันมากเลย
จอยบอก เพลงโบราณอย่างเงี้ย มีเกาหลีเหรอ
ดีค่ะ
มีเกาหลีอะไร
มีเกาหลีนี่เลยค่ะสำหรับพวกสาวกเคป๊อปนะคะกับหกอสูรหนุ่มค่ะ เขาบอกว่าให้เรียกชื่อวงว่าบีสถืออย่างนี้เลย
บิส
บีทอะไรนะ
บีสถือคือ Beauty and the Beast อะค่ะ แต่ว่าคนเกาหลีกับ
เป็นบิส บิส
เรียกว่าแฟนคลับก็จะบีสถืออย่างเงี้ยเหมือนเกาหลีอะค่ะ
อ๋อแบบญี่ปุ่นเหมือนญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเกาหลี
ก็จะเป็นหกหนุ่มหล่อนะคะ ที่เขาเป็น top form ไอดอลของเกาหลีเลยกำลังโด่งดังมากๆเลยนะคะ
อืม
ก็มา meeting แล้วก็เป็นมินิคอนเสิร์ตที่เมืองไทยค่ะแฟนๆก็ไปกันหนาแน่นเลยที่เมืองทองชนกับคุณบี้เลยค่ะคนละฮอกันค่ะ
อืม อ๋อเหรอฮะโอ้โห
ทีนี้เขาก็บอกว่ากำลังดังมากๆ แล้วก็ดังทั่วเอเชียด้วยนะคะวินาทีนี้
คือเกาหลีตอนนี้มีอิทธิพลเยอะ
ใช่ค่ะ
เด็กเด็กมัธยมต้นเนี่ยนะมัธยมมัธยมมัธยมปลายเนี่ยเกาหลีมาก
ก็จะฟังเกาหลีนะคะ
อืม
ใช่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะแบบว่าได้ฟังสัมภาษณ์แบบ Exclusive นะคะของ
อ่า
หก หนุ่มนี้นะคะ ก็สามารถที่จะติดตามได้ค่ะในรายการ ทรี for You ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตอนตีสองค่ะ
อ๋อ คือถ้าจะดูเนี่ยต้องรอตีสองเลย
สัมภาษณ์ ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ย้ายเวลาดูกันง่ายๆนี่จะบอกให้
<laughs> อาจจะเข้าถึงยากนิดนึงนะ
จะบอกให้
พิสูจน์รักแท้ไงรักแท้ก็
ใช่
ค่ะ
รอตีสองเองค่ะ
ขวาน จอยดูข่าวนี้
เอาไหนดีคะ
รถไฟเหาะ
ทำไมคะ
เราไปเที่ยวกัน
กำลัง
ที่ไหนคะ
ญี่ปุ่น
จะชวนไปที่นี่ค่ะญี่ปุ่น
ชวนกันไปเลย
อ๋อ
ถ้าพาไปชวนไปเที่ยวแล้วเนี่ยไม่
ไปกับพี่กับพี่หนุ่ยไหม
ได้ได้
ธรรมดาแน่นะคะมันไม่ใช่รถไฟเหาะตีลังกาธรรมดาแต่มันถึงขั้นติด เอ่อ Guinness Book World of Record เลยทีเดียวเพราะว่ารถไฟที่ท่านผู้ชมกำลังจะเห็นอยู่นี้เนี่ยนะคะมีความดิ่งชันมากที่สุดในโลก
โอ้
มันชันถึงขั้นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดองศา
โอ้
นี่นี่ค่ะเขาบอกว่าเมืองนี้เนี่ยอยู่ใกล้ๆกับฟูจิเขาจะมีเวลาให้แบบว่า
ย
ดูทิวทัศน์ ภูเขาไฟฟูจิสักหนึ่งร้อยวินาทีแล้วหลังจากนั้นมันจะทิ้งดิ่งลงทันที
จะจะดูทันเหรอคะ
เพราะว่ามันจะมีจึ๊ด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 สักแบบว่าหนึ่งนาทีกว่าๆเกือบสองเนี้ยค่ะแบบว่าดูให้แบบว่าเราลืมๆแล้วเสร็จแล้วมันจะทิ้งลงมาเลยหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด
โอ้โห กรี๊ดตลก คือทิ้งโอ้โห
องศาตูมลงมาแบบนี้เลยนะคะ
เออ
เขาชื่อว่าสวนสนุกฟูจิคิวไฮแลนด์พาร์คแล้วเขาก็เลยเชิญ
ค่ะ
ให้มา Guinness Book เนี่ยค่ะให้มาทดสอบดูว่าของเขาทิ้งดิ่งมากที่สุดในโลกจริงหรือเปล่า
ต้องหวาดเสียวมากเลยนะคะ
เป็นไงล่ะคะพร้อม
ไปกันไหม
หัวใจวายแน่เลยอ่ะ
พร้อมค่ะพร้อม มันต้องทดสอบของอย่างนี้
ชวนไปจริงไม่ได้พูดเล่นเพราะว่าจะไปจัดเรื่องเล่าเช้านี้สดจากญี่ปุ่น
เอาจริงเหรอคะขอไปด้วยนะคะ
จริงเหรอคะเมื่อไหร่คะ
ขอไป
เร็วๆนี้
เราผู้ชมฮะ
พี่ ฟูกุชิมะเหรอคะ
สัญญานะสัญญาประชาคมนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ